ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ด้านหลังก็ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากเลยทุกคนดู เห็นไหม ต้นใหญ่จังเลย สูงอ่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ห้างนะคะ เพราะว่าโอ้ยด้านนอกร้อนมากเลยค่ะวันนี้สงสัย สามสิบสอง องศาได้อะนะ อากาศเนี่ยร้อนมากๆเลย คริสต์มาสที่เมืองไทยร้านค้าในเซ็นทรัลเขามีการจัดเทศกาลอาหารอย่างนี้ด้วยนะคะ มีลูกชิ้นปิ้งด้วยด้านนี้ น่ากินจังเลย เมื่อกี้ซื้อทุเรียนไปด้านนู้น ด้านหลัง ซื้อมาแพ็คหนึ่ง ขีดละร้อย เกือบหนึ่งกิโลเมื่อกี้ จ่ายไปเก้าร้อยกว่า แกงต่างๆขนมอบแห้ง นี่มังกรองน่ารักจังเลยอ่ะ อืม โมจิก็มี ขนมปัง ทุเรียนอบแห้ง ถั่วอบแห้ง มังคุดอบแห้งก็มีอ่ะ น่ากินจัง สตรอเบอรี่ ผักอบแห้งก็ยังมีนะ โอ้อย่างน่ากินจังเลย ข้าวเหนียวมะม่วง
แม่เขามุงเป้าอยู่หรือเปล่า
ด้านนี้ล่ะ ไปดูด้านนี้ทุกคน ด้านนี้มีอะไรมี โอ้ ทอดมัน เกี๊ยวกุ้ง น่ากินจัง โอ้ ด้านนี้ก็น่ากิน มีแต่ของน่ากิน
Да, да, да.
นี่แหนมคุก
Ну, это прям очень spicy, я думаю.
ข้าวยำแหนม สด
Она все равно говорит, что это.
Jag är inte hungrig än. Vill du smaka någonting?
Hello, Fred.
Inte sett än.
ขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวข้าวแกงข้าวกล่องไหมคะ
ขนมไทยโบราณ โอ้ยดูทุกคน ขนม ขนมตาล น่ากิน
给一成打啦。
Vad sa du?
Han håller ju med äta hon och inte bara stå och
Äta på det.
äta och titta.
Fan håller du på med typ? <laughs> Vill inte ha ลูกชิ้นอะไร något? Nej, det är inte hungrig. น่ะเมื่อกี้ซื้อทุเรียนร้านนี้นะคะทุกคนดูทุเรียนนู่น ซื้อไปแล้ว ยังไม่ได้ชิมจะไปหาที่นั่งชิมก่อน ปะ ทุเรียน เก้าขีดกว่านะคะทุกคนซื้อมาเมื่อกี้นะ อืมน่ากินจังเลย ขีดละร้อย เกือบจะกิโลนึงอ่ะ น่ากินจังเลยเดี๋ยวจะกินเลยแล้วกัน อืม อืม อร่อย กินไหม
Nej.
Vill inte?
Nej.
อืม Vet du ล่ะ อืมเห็นไหม อืม อืม อร่อย
Längta.
อืม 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 อร่อย หวานกำลังพอดีเลย อืม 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 อร่อย ตอนนี้เรานั่งรถสองแถวจะไปที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ออกจากสยามจะไปที่นู่น ยังไม่เคยไปอ่ะ ไปเป็นครั้งแรกนะทุกคน เมื่อวานว่าจะไปแล้วทีนี้ไม่ได้แวะ พอดีมาแล้วเรามาห้างก็ยังไม่ได้เปิดก็เลยไม่ได้ไปอ่ะ ต้องเดินห้างไว้ว่าหมอยังไม่ได้ชินกับอากาศร้อนๆนะ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยที่เมืองไทย อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ ดูนะทุกคนโอ้ยผลไม้เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย ตลาดผลไม้หรือเปล่า ที่ไทยจะฟรุต
Ja. tjugo eller vad det var.
Vad sa du?
tjugo eller vad det var.
tjugo?
Taxi.
Ja, tio per, <laughs> per resa tänkte jag säga. นั่งรถสองแถวที่พัทยานะ จ่ายคนละสิบบาทนะคะ สิบบาท ตลอดสาย Är det härligt här själv? Ja. Vart är vi nu då?
Pattaya.
พัทยา พัทยา
Pattaya.
อันนี้เป็นห้างอะไรเนี่ย Vad är det för köpcenter där då?
Terminal tjugoett.
Jaha, springa då.
Fan, det blir någonstans.
<laughs> Där. ถึงแล้ว <laughs> ทุกคนเอาเลยนะคะ Tänkte jag, vad är för köpcenter? Det är här vi ska kliva av. Har du tjugo baht va?
จ่ายยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยว เนี่ยทุกคนห้างนี้นะที่เราจะมากันนะตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้มานะ อันนี้ห้างนี้จะใหม่กว่าเซ็นทรัลนะคะ นั่งรถสองแถวมาคนละสิบบาทนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกัน คนข้างหน้าห้างนะ มีเครื่องบินด้วย เป็นลานกว้างมากเลยอะแล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยอะ ไป ไปข้างในกัน โอ้ยมีตรงนู้นก็มีอีกเครื่องหนึ่งเครื่องบิน เห็นบันไดลิฟต์ด้านหลังไหมคะโหสูงมากเลย สูง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะคะไป ไปด้วยกัน มองไม่เห็นเนาะ แต่ว่าจะสูงมาก สวยจังเลยอะทุกคนชุดนี้สีชมพูเนี่ย คนเรากำลังจะลอดใต้หอ เอลฟินทูนนะคะ เห็นไหมลอดละ ลอดแล้วค่ะนี่เห็นไหม โอ้
อันนี้เป็นส่วนกูเฉพาะกิจนะแต่งได้เฉพาะในวันประเพณีลอยกระทงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองนะอ่าก็มาลอยที่นี่ไม่มีนะ ไม่มีหน่วยคิวโยมไม่มีหน่วยคิวสบายใจได้เลยโยมอ่าก็มาบูชากระทงกับทางวัดได้เลยโยมเราเป็นเล็กๆนะโยมเหมือนคันว่าวนะโยมคันว่าวใครเคยเล่นว่าวจุฬาใครเคยเล่นว่าวงูเนี่ยเคยเหลาว่าวว่าวสมัยก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้ยังซื้อเอาเลยสมัยอาตมาเด็กๆนี่ยังมานั่งเหลาอยู่ก็เหลาเป็นบทวงกลมแล้วก็จุดโคมน่ะบูชายังพระเกศแก้วจุฬามณีในงานประเพณีลอยกระทงดีและก็มีอีกคติความเชื่อก็คือบูชายัง เขาเรียกว่าเจดีย์ชั้นสุทธาวาสพรหม บางคนบางท่านมีด้วยเหรอเจดีย์วัดชั้นสุทธาภาสวาสสุทธาวาสพรหมน่ะมีอะไรก็คือครั้งหนึ่งเขาเรียกว่า คติกาลพรหมน่ะคติกาลพรหมเนี่ยตอนสมัยพระพุทธเจ้าก่อนออกบวชเนี่ยเมื่อตัดมวยผมแล้วโยนขึ้นไปอธิษฐานจิตอันนี้เล่าไปเมื่อวานละ อธิษฐานจิตไปแล้วนะก็มีพระอินทร์มารับเอามวยผมนี้ไปไว้ที่จุฬามณีสลีมหาธาตุแล้วต่อมาก็มีคติการพลเนี่ยกาลพรหมคติกาลพรหมก็เอาเครื่องบริขารของพระพุทธเจ้านี่แหละขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์ชั้นสุทธาวาสพรหมนั่นเองเราก็ลำนับไม่ถ้วนอ่านับไม่ถ้วนนะโยมเรามาบูชาสละเนื้อสละชีวิตมาเพื่อเป็นมหาบุรุษของโลกโยมมหามาเป็นมหาบุรุษของโลกเพื่อมาสั่งสอนคณะสัตยาญาติโยมให้มีจิตใจที่ดีงามเป็นคนเอาได้นะโยมถวายสังฆทานแล้วจะได้ไป ถวายกับพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะได้สาธยายพระพุทธมนต์ให้คณะสัตยาญาติโยมตันศีลตันปอนนะ ตันศีลตันปอนเรียบร้อยแล้วก็รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองได้เลยโยม ทุกท่านทุกคนเลยนะโยมกำลังเดินมาแล้วได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ เป็นเสียงบอกบุญบอกกุศลเป็นเสียงของการชี้ทางออกนะบอกทางแจ้งทางแจ้งเป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปทานก็เป็นสุขี ไปในชีวิตได้เลยไม่ได้ใจนะไม่ทันใจพระคุณเจ้าไม่ยื่นให้สักทีนะก็วนก็ว่ากันเงินกันทองได้เลยโยมหรือจะยิ้มใครนี่ก็ได้โยมทำได้